พี่ต้องครับ สกอร์พี่
ครับ
เยือนเบรนท์ฟอร์ดที่จีเทค
แต่ก็ โหยากอะเอาจริงๆพอด้วยความที่ เอาจริงๆพอได้ประสบการณ์พอแม่งไปดูหลายๆที่อะไปดู G-Tech แม่งไม่ง่ายจริง แต่ว่าอะพี่ว่าวิธีการเบรนท์ฟอร์ดมันกำลังเป๋อยู่ ดูมาหลายนัดแล้วมันเหมือนจะดีเว้ย แต่ดีไม่สุด
แล้ว4 เกมหลังสุดอะแม่งไม่ชนะเลยนะพี่ต้อง แพ้ 2เสมอ2
ใช่ไง ถึงบอกว่าเหมือนจะดีแต่มันดีไม่สุดแต่แมนยูเนี่ย
เดี๋ยวปลดล็อกเกมนี้
เอาเป็นว่าแค่ตอนนี้เนี่ย คือมันได้11ตัวจริงที่พี่ว่าอโมริมเนี่ยมันจะใช้ชุดนี้แหละ ไปเรื่อยๆกับผลงานที่มันได้ก่อน ถ้ายังเป็นชุดนี้เนี่ย อ่ะแต่ก็อาจจะเปลี่ยนตรงอามัดที่บอกไปเพราะว่าคุณย่าน่าจะกลับมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยพี่ว่าน่าจะมีรูปทรงที่ดีขึ้นเกมรุกน่าจะคมขึ้นก็น่าจะบุกไปเฉือนได้แล้วกัน 2-1 แต่เสียประตูเหมือนเดิมแมนยูจะไม่มีคลีนชีทด้วย
อาเมีย
โอ้ตื่นเต้นจังเลยอยากดูแล้วเนี่ย <laughs> อยากจะรู้ว่าอโมริมจะชนะติดกัน2นัดได้ไหม โอ้ตื่นเต้นจังเลย
คือเกมเนี้ยถ้าเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะผมว่าไอ้คีธแอนดริวอะไรเนี่ย มันน่าจะอยู่ยากแล้วนะ กูซื้อเบรนท์ฟอร์ดอะ
เออใช่
แอนดรูอะไรเนี่ย
แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ โค้ชเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาเรียกว่ายังจูนไม่ได้นะแล้วก็หลังพิงเชือกอยู่เหมือนกัน แมนยูตอนนี้หายใจหายคอโล่งขึ้นมาประมาณนึงหลังจากชนะเกมใหญ่ ที่เจอเชลซีได้นะครับ อุ๊ยตื่นเต้นอ่ะและแข่งคู่แรกด้วยพี่ต้องพี่ปอพี่เบนซ์อุ้ย
เฮ้ยอาร์ม
ตอนนี้เนี่ย
ที่
กำลัง
สำคัญนะเว้ยทุกคน นอกจากเราจะโดนกองเชียร์เบรนท์ฟอร์ดแล้วเราจะมีกองเชียร์แถวแถวแอนฟิลด์มาด้วยเพราะว่าตัวเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแม่งเหมือนสาขา2อ่ะ
ว่าไงนะพี่ต้อง
เฮนโดเงี้ย เคเลเฮอร์เงี้ย
นี่พี่ก็ลุ้นอยู่นะว่า นาทีสุดท้ายจะมีการเปลี่ยนตามฮวงจุ้ยอีกหรือเปล่า เพราะว่าคิวมันยังเป็นคิวพี่เหมือนเดิม
ไม่ถึงคนพากย์ใช่ไหม
หลังจากนัดที่แล้วเปลี่ยนฮวงจุ้ยไป1คนชนะซะเลย
เออชนะเลยนะนี่แมนยูมึงเนี่ยมีผลกระทบกับงานพี่กูเนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ย
มีดิไปพาก2นัดแม่งรอดกริมบรีเลยเห็นไหม
เออนะครับ
ไปเจอซิตี้ถลุงเข้าไปอีกไง เมื่อวานไปเจออะไรนะ ไปเจอบอร์นมัด ฟอร์มดีๆเสมอแม่งซะเลยเห็นไง
เป็นไง กระทบกับหน้าที่การงานนะ
เออนิดนึงนิดนึง
โอ้โห เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะพี่
ยังไงยังไง
รู้หรือเปล่านะเดี๋ยวได้ต้องลุ้นแต่ว่าของแมนยูเนี่ย สถานการณ์ในเกมเนี่ยผมว่าเป็นเกมที่ ตัดแน่ ได้เป็นเกม นานมากอ่ะแล้วแมนยูอ่ะ แม่งเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะ มันพูดยากอ่ะท่านผู้ชมถ้าสมมติแมนยูชนะ
อืม
สมมตินะว่าแมนยูชนะ เชี่ยแม่งมี10แต้มเลยนะ แต้มเท่ากับรองจ่าฝูงเรียวไทม์เลยอ่ะเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะ
แล้วมาคู่แรกด้วยดิ
จะทำได้หรือเปล่า
รีบเลยอ่ะ
นั่นดิ
อืม
ไม่กดดันด้วยอ่ะ
ประจำอ่ะประจำเลยประจำเลยแบบถ้าทำได้นะโอ้ยมันขึ้นเนี่ยเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะแม่งทุกทีทำไม่เคยได้อ่ะแล้วเกมเนี้ยใช่ไหมเบนฟอร์ดอ่ะ
เอาเหมือนกัน
เบนฟอร์ดแพ้ไม่ได้ด้วยแล้วเขาไม่รับด้วย ทุกคนว่าเบนฟอร์ดรับไหมเล่นรับไหมล่ะ เล่นในบ้านแล้ว
เจอแมนยูแม่งวิ่งใส่อ่ะว่าวิ่งบ้าพลังอ่ะ
สี่เกม เออแล้วสี่เกมแม่ง ไม่ใช่นะใครอ่ะ ในบ้านต้องแก้ตัว กลายเป็นเราต้องรับหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว
ผมจะขอเชื่อใจอโมริมอีกสักครั้งหนึ่ง ผมจะขอเชื่อใจอโมริมอีกสักครั้งหนึ่งแล้วท่านผู้ชม อยากให้เชื่อผมเว้ยว่าคุณว่าเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตึงแล้วใช่ไหม
อือหือ
เดี๋ยวโปรแกรมต่อจากเบรนท์ฟอร์ดเจอซันเดอร์แลนด์เนี่ยเชื่อชั่วโมงนี้ทีมแมวดำแม่งยังเก่งเลย10 คนแม่งเสม่อวิลล่าได้อ่ะแม่งกดวิลล่า10 คนน่ะ
ใช แม่งอยู่ที่ 7อ่ะ แม่งสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะวิลล่าเนี่ยชนะ1เสมอ3เนี่ย
ชั่วโมงนี้วิลล่าแนวรุกมีปัญหามากอย่างเมื่อคืนนี้ที่ผมดูอยู่อ่ะวัตกินแม่งจ่อๆ
โคตรไม่คมอ่ะ
โคตรงงอ่ะให้ว่าซานโชแม่งหยอดอย่างสวยอ่ะ
ซันเดอร์แลนด์นี่ดูแล้วจะรอดปะวะ
หมายถึงเราใช่ไหม
เอมิลี่เนี่ย
อย่าเพิ่งไปคิดถึงซันเดอร์แลนด์พี่เอา
ทีมเราก่อนทีมเราก่อน
ก่อนกัน เอาผมให้ชนะแล้วกันอ่ะ ผมตามลูกพี่ผมเลยพี่ต้องให้สกอร์เท่าไหร่พี่
2-1
2-1อ่ะผม 2-1 พี่ปอให้อะไร 2-1 ป่ะ
ผมว่ายิงกันเยอะว่ะคู่เนี่ย ผมว่า 3-2 แล้วกัน
3-2 เลยไหม แต่ให้ชนะ
จริงเหรอ
3-2 3-2
3 คนนะให้ชนะ3 คนนะครับ
อยากให้ชนะอยากให้ชนะเออ
อยู่ที่คุณแล้วครับ
ไอ้เบนซ์สวนไป
เลเซอร์เป็น
อ่า อย่าลืมนะแม่งใช้เกมกับกิมบี้เลยเราฟันธงอ่ะ
ฝากด้วยครับ
แม่งเอ้ยเอาอีกแล้ว ครั้งที่แล้วบอกเลยนะเชลซีชนะแน่ๆชัวร์ป่ะใช่ไหม
ชัวร์
บอกแล้วว่ามึงไม่แพ้หรอก
<laughs> เราต้องตามนั้นครับ ผมบอกเลยว่าในรังเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีแต่ผึ้งวันนี้ผึ้งจะปราบผี เสียดายเสื้ออยู่ข้างล่างไม่งั้นกูจะใส่เสื้อแล้วเนี่ย จำได้เลยไอ้เสื้อตอนที่ไปนู่นนะผมบอกเจ๊ผมอยากที่ได้เสื้อเบรนท์ฟอร์ดว่ะ เหี้ยแล้วแม่งได้มาด้วย รับรองกูใส่เสื้อแมนยูแน่นอน
อัมโบป่ะเบรนท์ฟอร์ด
<laughs>
ต้องไปซื้อตอนที่สนามอะพี่ไปวันตอนแบบ
โคตรถูกพี่
ครึ่งฤดูกาลนะแม่งลดโคตรเยอะเลยพี่ไปเหี้ย
10ปอนด์เองพี่ เบนซื้อมา10 ปอนด์เองอะเสื้อเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย
ฮะ
อืม
โคตรถูกเลย
เออ
ครับก็ผมว่าถ้าเอาแบบเอาสายมูนะ ผมว่าแมนยูแพ้ 2-1 อ่ะผมยอมเป็นสายมูแล้วกันผมว่ากลัวจะไปทิศทางเดียวกันหมดแล้วเดี๋ยวพระป่ามันจะควัน
อืม
แล้วแม่งเตะเร็วด้วยนะฮะผีไม่ค่อยชอบฮะไม่ชอบแสงแดดฮะ ผีชอบแบบมืดๆนะแล้วเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวถ้าคิวไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวพี่บอกเบสเลยเองโพสเลยเดี๋ยวกูมาเองแทนพี่วาวแล้วช่วงวันเนี้ย
ผึ้งอ่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
เฮ้ยแต่ผมที่นี้ไม่ค่อยดีใช่ไหมเกมที่เราเจอซิตี้ก็เตะไวนะ
พี่ต้องเอาเลย
วันนั้นก็ใส่ซิ
อะไรนะฟอง
เกมเจอซิตี้เราก็เตะไวนะเตะไวไม่ค่อยดีนะ
เสียไม่ไม่ไมค์บอลมันไปติดคอ
อ๋อจะถามว่าเวลาเราเตะ เร็วอ่ะผลไม่ค่อยดีป่ะแมนยูอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าผีมันไม่ชอบแดด
พี่เอาแบบตรงๆว่าแมนยูอ่ะ
ผีไม่ชอบแดด
แมนยูอ่ะแบบ ถ้าเป็นยุคโอเล่นะแม่งเตะแบบตีหนึ่งตีสองอ่ะที่แม่งชนะบ่อยยุคโอเล่อ่ะปีที่ได้
อ่า
โอ้โฮ
อันดับสองอ่ะ
อ่าอ่า
พูดถึงเบรนท์ฟอร์ดนะแม่ง
ถ้าแบบเตะดึกอ่ะ
จำติดตาเลยว่ะ แข่งคู่แรกใส่ชุดสีเขียวจำได้ไหมเขียวอ่อนเนี่ยที่ดูเอ
ใช่แล้วโดนไปสี่ที่ผมกำลังจะพูดเลยเพราะแล้วแมน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไอ้
ยูอ่ะ
แล้วเทนฮากแม่ง
เหี้ยภาพจำมาปุ๊บพอบอกแดดปุ๊บนึกออกเลยเหี้ยคู่แรกโดนก่อน
แดดร้อนๆใช่ไหมแสงแสงโอ้โหยแล้วเราแม่งแพ้ทางบอลบอมด้วย
อีริกเซนจ่ายปั๊บ เดเคอาเฮ้ย เละเลย
เนี่ย
เฮ้ยแต่ปีที่แล้วไปเยือนเราแพ้ป่ะ4-3ป่ะ
ใช่เรามารัวยิงเรา4-3 มั้ง
หรือ 3-2 4-3 อ๋อใช่
เรามารัวยิงแต่มันไม่ทัน
จำได้ว่าเมาส์ยิงปีที่แล้วเมาส์ยิงด้วย
ใช่เมาส์ยิงนำก่อน
เมาส์ยิงลูกแรก
เมาส์กับการ์นาโชไงแล้วก็ได้อาหมัดไล่มาแต่ไม่ทันไง
อืม
เออ
ลุคชอก็ยิงนะเกมที่แล้วอ่ะที่เจอกันอ่ะที่เข้าดูตัวเอง
อืม
โกตัวเองอะดิ
ใช่ใช่แล้วก็แต่เกมในบ้านเราชนะ2-0นะ
เออลุคชอก็ยิง
ไอ้ทีมเรานี่มันคอนเทนต์เยอะจังวะฮะ
เกมในบ้านเราชนะนะ
อืม
กานาโชฮอยลุนในที่ย้ายออกหมดละ
เชื่อผมวันเนี้ยเอ็มบูโมจะยิงแต่ให้จำชื่อนักเตะคนนี้ไว้ดีๆนะอันนี้คือ
อืม
นักเตะที่ผมชอบมากคือเควินเชดเดอร์
ครับ
ผมชอบจริงไอ้ตัวเนี้ย
เควินเชดเดอร์
เควินเชดเดอร์นี่แม่งตัวแสบเลยแล้วก็อีกตัวนะ
กองหน้าปะ
อันนี้นี่ร่างโคลนผมคาโยเด้
โห
ชอบอ่ะ
ตัวทุ่มไกลไง
ใส่ก้อยเหรอ
ตัวทุ่มไกลไง
อ๋อ
อ๋อเออตัวทุ่มตัวทุ่ม
ที่มันทุ่มก็จำไม่ได้ที่ดอคูเตะออกไงแล้วมันทุ่มไกลอ่ะไอ้นั่นแหละนี่แหละไอ้คาโยเด้นั่นแหละเออ
เออ แม่งทุ่มไกล
นั่นแหละผมชอบอยู่สองคนอ่ะเชดเดอร์กับคาโยเด้ใน
อืม
โอ้ยเชี่ยแล้วเบนฟอร์ดแม่งบอลบอมนี่หว่าเฮีย
ทีมสองคน เออดัมกาดฟานเดนเบอร์
พี่ว่าบาจินดีจะลงไหม
เออ
พี่ว่าบา
ไอ
นี่ไง
จินดี
พอตเตอร์แม่งก็เล่นดี
เชียร์แมนยูแต่ว่าใส่แฟนตาซีเตียโก้
<laughs> อีกอร์เหรอ
แล้ว เออที่สำคัญนะเว้ยทุกคนเคเลเฮอร์แม่งโคตรเหนียวเลยอ่ะ3-4เกมที่ผ่านมา แม่งได้ man of match จาก
แต่มันเซฟไม่ไหวใช่ไหมล่ะมันเซฟไม่ไหวอ่ะ
มันได้เป็น มันได้ man of the match 4จาก5เกมหรือ3จาก5เกมยังไงเนี่ยแหละ
ก็คือหลังมันรั่วพี่ง่ายๆอ่ะแม่งก็ปั้นโกอ่ะใช่ไหม
เออเคเลเฮอร์แม่งเซฟที่หายอ่ะ
แม่งอารมณ์ไหมเนี่ยไอ้วันยามนี่คุยซาวิดวันเจอแมนซิตี้ที่เซฟชิบหายอ่ะ
เออผมเริ่มกังวลแล้วอ่ะพอมาดูเรื่องวิธีการเล่นน่ะเชื่อเบรนท์ฟอร์ดแม่งบอลแบบบอลบอมนะ
อ่ะ บอลบอม
เออแล้วก็
บอลบอมมาเล่นบอลบอม
เตะเร็วอ่ะแดดแม่งแยงตา
และ และนี่คือจุดอ่อนของใครนี่คือจุดอ่อนของเรา
เออเพราะแมนยูเนี่ยผมพูดอยู่ว่าจุดอ่อนอันดับหนึ่งของ
ไปยินดีเนี่ยแหละตัวดีเลย
คือโดยเฉพาะลูกตั้งเตะเนี่ยคือไม่ต้องเฉพาะลูกครอสอะ
แมนยูอ่ะ
อืม
ลูกตั้งเตะนี่ตัวยืนไม่เข้าโซนเลยอะ คือแม่ง อยากเล่นหลังสี่เอาจริงนะพูดจริงนะ